วยงามครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบน้ำหนักกันด้วยนะครับเนื่องจากรถลูกค้าเนี่ยวางเพลาลอยที่อู่ปริชาตเพลาลอยแล้วทำแหนบที่อู่ปริชาตเพลาลอยแล้ว ทดสอบในการวิ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องทดสอบในการแบกน้ำหนัก4 ตันครึ่งครับต้องไม่นั่งเพลาล้อต้องไม่ติดซุ้ม นะฮะทำช่วงล่างกับเราเราการันตีได้ว่าต้องแบกน้ำหนักได้อย่างที่ลูกค้าต้องการครับ ตอนนี้เราก็ วางเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการทดสอบกันนิดนึงนะฮะทดสอบน้ำหนักกันที่4 ตัน 5ครับ
วันนี้เรามาวางเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ให้กับรถ Revo ครับ Revo Z Edition นะครับ อยากใช้เพลาลอยเพื่อจะเอาไปบรรทุกงานหนักๆนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับแข็งแรงนะครับใช้เบรกเดิม เพลาข้างไม่ตัดต่อนะครับ เพลาข้างไม่ตัดต่อนะครับ เพิ่มเติมนะครับมีแหนบ20 มิลข้างละ5แผ่นนะครับแหนบ2งอข้างละ1แผ่นนะครับจัดเป็นทรง standard ลูกค้าไม่ได้ทำรถย่อนะครับทางแหนบนั้นด้านหลังเราทำการดัดโค้งหลังขึ้นให้เพื่อให้แหนบรับน้ำหนักได้ไวขึ้นใช้แป้นรองแหนบแบบมีสกีด้วย แข็งแรงครับมีสกีเอาไว้ป้องกันน็อตสแลกขาดได้นะครับ แล้วก็ใช้เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดด้วยครับ เหล็กรัดแหนบประมาณ6 นิ้วครึ่งครับเป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือ มี ABS นะครับใช้เบรกเดิมนะครับของ Revo นะฮะ มีเบรกมือมี ABS ตามปกตินะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟโชว์นะครับ นี่ครับ ABS นะครับ สวยงามครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ รับวางเพลาลอยรับเสริมแหนบ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างให้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยติดต่อมาได้นะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับสวยงามครับ
คันนี้เป็น Revo Z Edition นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับมาวางเพลาลอยเราใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับใช้เพลาลอยของพงทองนี่ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ สวยงามครับ เป็นเพลาลอยแขน32นะครับใช้กระทะขอบ15กว้าง 7.5 นะครับล้อก็ออกมานิดหน่อยนะครับ นี่ฮะล้อก็ออกมานิดหน่อยประมาณนี้นะครับไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะให้ดูครับ Revo ครับ Revo โอ้โห เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะใช้ขอบ15ครับนะฮะอยากจะเอาไปบรรทุกแบบแข็งแรงแข็งแรง เราก็จัดให้ได้ครับชุดแหนบนะครับจะมีแหนบ20 มิลข้างละ5แผ่นแหนบ2งอข้างละ1แผ่นนะครับคันนี้ลูกค้าจะเอาไปเป็นรถตู้ทึบครับ รถตู้ทึบวิ่งงานนะครับใช้โช้คแกน20 มิล1คู่ เพลาลอยมีเบรกมือมี ABS นะครับ ใช้เบรกมือใช้ ABS ได้ตามปกตินะครับ ประมาณนี้นะช่วงล่างสวยๆครับ เป็นรองแหนบแบบมีสกี แล้วก็เหล็กรัดแหนบครบชุดครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ มีเบรกมือมี ABS ตามปกตินะครับไม่ได้ดัดแปลงอะไร ใช้งานได้ตามปกติเลยบรรทุก4ตันครึ่งสบายๆครับประมาณนี้นะฮะสวยๆครับช่วงล่าง ตอนนี้เราก็วางเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา ลองรถกันนิดนึงนะฮะโดยการขับ อยากรู้ว่าไฟโชว์ไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการทำรถของเราเนี่ยก่อนที่จะส่งงานเราก็ลองให้ลูกค้าลองขับดูนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องไฟ ABS นะครับเพราะว่ารถคันนี้เราใส่เพลาลอย ที่เป็นแขนยาว32นะครับใช้กระทะขอบ15นะฮะแล้วก็มีระบบเบรกมือมีระบบ ABS ของเขาตามปกตินะครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ลองมาเช็คระบบกันนิดนึงคือการทดสอบการขับกันนิดนึงดูว่าอรรถรสในการขับเป็นอย่างไรแล้วก็ดูเรื่องไฟโชว์ด้วยหรือเปล่า ก่อนที่จะส่งงานนะครับ คันนี้เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ เบรกมือก็ใช้เป็นเบรกมือเดิมเลยนะครับเบรกเท้าเดิมเลยเพราะว่าใช้จานเบรกเดิมของเขา เป็นเพลาลอยของธงทองครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ สวยงาม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงครับ Revo ครับ Z Edition นะครับใส่เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่กันไปเลย นี่ สวยงามครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบน้ำหนักกันด้วยนะครับเนื่องจากรถลูกค้าเนี่ยวางเพลาลอยที่อู่ปริชาติเพลาลอยแล้วทำแหนบที่อู่ปริชาติเพลาลอยแล้ว ทดสอบในการวิ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องทดสอบในการแบกน้ำหนัก4ตันครึ่งครับต้องไม่นั่งเพลาล้อต้องไม่ติดซุ้ม นะฮะทำช่วงล่างกับเราเราการันตีได้ว่าต้องแบกน้ำหนักได้อย่างที่ลูกค้าต้องการครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงนะครับหย่อนน้ำหนักกันสัก4ตัน5นะครับ ช่วงล่างนะครับมีแหนบ20มิลข้างละ5แผ่นนะครับแหนบ2งอข้างละ1แผ่นนะฮะ โช้ค1คู่เป็นแกน20มิล เดี๋ยวเราลองทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงนะครับเพื่อความมั่นใจของลูกค้าว่า4ตัน5ต้องไม่นั่งเพลาล้อต้องไม่ติดซุ้มครับ ตอนนี้เราก็ วางเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการทดสอบกันนิดนึงนะฮะทดสอบน้ำหนักกันที่4ตัน5ครับ แต่ว่าไม่ได้ไปลองวิ่งนะครับซึ่งฝนตกนะฮะเราแค่ลองทดสอบน้ำหนักให้ดูว่า4ตัน5นั้นใส่ได้ล้อไม่ติดซุ้มนะครับ แหนบของเราสามารถรับน้ำหนักได้นะครับแล้วก็ไม่นั่งเพลาด้วยนะครับให้ดูครับไม่นั่งเพลานะครับ สามารถที่จะแบกน้ำหนักกันที่4 ตัน 5 ได้สบายๆครับ ให้ดูทรงแหนบทางด้านหน้านิดนึงแหนบทางด้านหน้าก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับคันนี้ใส่ล้อ15นะครับซึ่งแหนบจะไม่ต่ำนะครับ ก็พอวิ่งได้สบายๆครับระดับ4 ตัน 5นะฮะ ใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับใช้เพลาลอยของพงทองกระทะของบอยครับ เป็นขอบ15ครับ ลองทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงเนาะให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าทำเพลาลอยแล้วเสริมแหนบแล้วนะฮะแหนบของเรานั้นสามารถรับน้ำหนักไหวที่4 ตัน 5แล้วก็สามารถที่จะวิ่งได้ตามปกตินะครับ จะมีโช้คนะครับโช้คเป็นโช้คแกน20 มิล นี่ครับให้ดูนะโช้คแกน20 มิล1คู่ แหนบ20 มิลข้างละ5แผ่นใช้2งอข้างละ1แผ่น เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่มีเบรกมือมี ABS วิ่งได้ตามปกติเลยไฟ ABS ไม่โชว์นะครับหมดปัญหาเรื่อง ABS มากวนใจเรา นี่ครับ4 ตัน 5นะครับแบกได้สบายๆครับ แป้นรองแหนบแบบมีสกีนะครับแล้วก็มีโช้คไฟไว้ให้ด้วยเผื่อในอนาคตนะครับมีขาโช้คไฟไว้ให้เผื่ออนาคตลูกค้าอยากจะใส่ขาโช้คไฟก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่ฮะ เหล็กรัดแหนบครบชุดนะครับ มีแป้นรองแหนบมีเหล็กรัดแหนบครบชุด สวยงามครับขอบคุณมากๆเลย นี่ฮะ เราก็ไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ใช้เพลาลอยแขนยาว32นะฮะแล้วก็ใช้กระทะขอบ15แก้มยางออกมานิดหน่อยเท่านั้นเอง ผ่านครับแบบนี้ ไม่ต้องกลัวตำรวจจับ เรื่องล้อล้นนะฮะ <laughs> โอเคคันนี้ก็เป็นใหม่ป้ายแดงนะครับ ซึ่งลูกค้าอยากจะทำรถเอาไปบรรทุกงานระดับ4 ตัน 5ครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบอยากจะวางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วนะครับนะฮะกระทะเป็นกระทะสีน้ำตาลนะครับ ชุดแหนบนะครับ4 ตันครึ่งรับน้ำหนักได้สบายครับ ใช้ยาง15แล้วก็ชิ้นส่วนที่เหลือนะฮะก็จะลูกค้าก็จะนำกลับบ้านนะครับ ลูกค้าไม่ได้เทิร์นนะฮะก็นำกลับบ้านเอาไปทำสาลี่อะไรได้นะครับหรือว่าจะไปใช้กับคันอื่นได้เพราะว่ายังเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะอุปกรณ์ทุกชุดทุกชิ้นก็กลับบ้านหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับประมาณนี้นะ นี่ฮะโช้คหนึ่งคู่ เพลาลอยมี ABS มีเบรกมือตามปกตินะครับ ใช้ได้ครับ ล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่ นิดหน่อยแค่นั้นเองให้ดูครับ เสมอเสมอสวยงามครับ เน้นที่จะเอาไปแบกน้ำหนักทรงนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ